ค่ะวันนี้ก็จะมาพูด compare เกี่ยวกับ ซี ยี่สิบ เอส กับแบรนด์คู่แข่งนะคะ แบรนด์คู่แข่งของเราก็คือ vivo วาย สิบสอง เอส นะคะ ของเขาใช้ ซี พี ยู เพียง Helio พี สามสิบห้า ประมวลผลได้ช้ากว่า พี สามสิบห้า ไม่มีเทคโนโลยีในการเล่นเกมนะคะ แล้วก็ วาย สิบสอง เอส ให้กล้องมาเพียง สอง ตัว ไม่รองรับการถ่ายภาพมาโครและไม่มีโหมดการถ่ายภาพของกลางคืน แล้วก็ไม่ได้ผ่านมาตรฐานการรองรับจากสถาบัน ที ยู วี นะคะ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ของ Samsung เอ ศูนย์ สอง เอส ของเขาให้ใช้ ซี พี ยู รุ่นเก่าเป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ ความเร็วเพียง หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ช้ากว่านะคะ แล้วก็ เอ ยี่สิบ เอ ศูนย์ สอง เอส ไม่รองรับการสแกนลายนิ้วมือ ไม่สะดวกต่อการปลดล็อกนะคะ แล้วก็กล้องหลังของเขาไม่มีโหมดการถ่ายภาพกลางคืน และไม่รองรับการถ่ายภาพวิดีโอแบบ slow motion แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์แบรนด์ Oppo เอ สิบห้า นะคะ ใช้ ซี พี ยู เพียง Helio พี สามสิบห้า ประมวลผลได้ช้ากว่า พี สามสิบห้า และของเขาไม่มีเทคโนโลยีการใช้งานในการเล่นเกมค่ะ แบตเตอรี่เพียง สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้น ความจุน้อยกว่าใช้งานได้น้อยใช้งานได้น้อยกว่าค่ะ ไปจะมา compare เกี่ยวกับ ซี ยี่สิบห้า นะคะ กับแบรนด์คู่แข่งต่างๆ ซี ยี่สิบห้า เมื่อเปรียบเทียบกับ vivo วาย ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้ ซี พี ยู เพียง Helio พี สามสิบห้า การประมวลผลได้ช้ากว่า พี สามสิบห้า และของเขาได้คะแนน AnTuTu เพียง แปดหมื่นหกพัน คะแนนแค่นั้นนะคะ แล้วก็กล้องหลังความละเอียดเพียง สิบสาม ล้าน ไม่รองรับทั้งโหมดการถ่ายภาพละเอียดกว่าไม่ไม่รองรับโหมดการถ่ายภาพความละเอียดสูง และไม่รองรับการโหมดการถ่ายภาพกลางคืน แบตเตอรี่ของเขาให้มาเพียง ห้าพัน แอมป์นะคะ ความจุน้อยกว่าใช้งานได้น้อยกว่า แล้วก็ชาร์จช้าได้เพียงแค่ สิบ วัตต์แค่นั้น ต่อไปเป็นแบรนด์ Samsung เอ สิบสอง นะคะ ของเขาใช้ ซี พี ยู เพียง Helio พี สามสิบห้า การประมวลผลได้ช้ากว่า พี สามสิบห้า แล้วก็ได้คะแนน AnTuTu เพียง แปดหมื่นหกพัน คะแนนค่ะ ไม่รองรับโหมดการถ่ายภาพความละเอียดสูง โหมดการถ่ายภาพกลางคืน และเทคโนโลยี เอ ไอ ปรับแต่งอัตโนมัติ แบตเตอรี่ได้มาเพียง ห้าพัน แอมป์ ความจุน้อยกว่า ใช้งานได้น้อยกว่า และก็ชาร์จช้ากว่าเพียง สิบห้า วัตต์นะคะ แล้วก็แบรนด์ Oppo เมื่อเปรียบเทียบกับ Oppo เอ ห้าสาม ใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ ความเร็วเพียง หนึ่งจุดแปด นะคะ คะแนน AnTuTu ได้เพียง หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คะแนนค่ะ แล้วก็กล้องหลังความละเอียดเพียงแค่ สิบสาม ล้านไม่รองรับโหมดการถ่ายภาพความละเอียดสูง แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาเพียง ห้าพัน แอมป์ ความจุน้อยใช้งานได้น้อยกว่าค่ะ เราจะมาพูดถึงจุดขายของหลอดไฟกันนะคะ Realme แอล โอ ดี นะคะ Realme แอล โอ ดี Smart Spark เก้า วัตต์นะคะ เติมเต็มสีสันในทุกๆการทุกทุกวันในการใช้งาน จุดขายก็คือเป็น สิบหก ล้านสีเปลี่ยนสีตามสไตล์การตกแต่งบ้านของคุณ แล้วก็เป็น Light Light Watch Mode นะคะ สร้างบรรยากาศด้วยโหมดการเปลี่ยนสีหลอดไฟตามจังหวะเพลง อุณหภูมิสีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค นะคะ ปรับอุณหภูมิสีตามการใช้งาน แล้วก็มีอายุการ สิบสาม ปี อายุการใช้งานที่ยาวนาน อายุการใช้งาน สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมง หรือ ห้า ชั่วโมงต่อวันนะคะ ป้องกันการป้องกันไฟกระชากสูงสุด สามพัน โวลต์ วัสดุทนไฟคุณภาพ แล้วก็หลอดไฟที่เป็นมิตรต่อดวงตานะคะ ลดการลดปัญหาการกระพริบของหลอดไฟ ด้วยชิปชิปเซตอัจฉริยะถนอมดวงตา Realme แอล ซี ดี Smart Brush ไม่ค่อยไม่ปล่อยแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาค่ะ